สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนมิถุนายนดังนี้ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ สาม มิถุนายน สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา นายศิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมพสกนิกรชาวพิจิตร น้อมใจถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประชาชน พระราชทานพระราชานุมัติ สนับสนุนการทำอาหารแจกประชาชน ผ่านศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีนายสุเทพวงศ์พาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธาน จังหวัดพิจิตรจัดสร้างพระสมเด็จเพชรเงินทอง มอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันจังหวัดพิจิตรยังไม่พบผู้ติดเชื้อแม้แต่รายเดียว และจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน หรือที่เรียกว่า New Normal วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงิน พร้อมเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ รับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ควบคู่มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ สวนรุกขชาติกาญจนกุมารอุทยานเมืองเก่าพิจิตร และพิพิธภัณฑ์เมืองนครชัยบวร ทดสอบความพร้อม เตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยววิถี New Normal หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเขตสามพิจิตร ยอมรับมีจระเข้ผอมในบ่อเลี้ยงบึงสีไฟจริง เกิดจากการกินขวดพลาสติก วอนนักท่องเที่ยวหยุดทำร้ายจระเข้ ยืนยันมีการให้อาหารอย่างเพียงพอ เตรียมพร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เรียนออนไลน์ก็ดีแต่เรียนในห้องเรียนดีกว่า ผู้ว่าพิจิตรสั่งการสถานศึกษาทุกสังกัด เตรียมพร้อมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า หน้ากาก เจลแอลกอฮอล์ อุปกรณ์วัดไข้ รับเปิดเทอม หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ด้านการใช้บริการโดยสารสาธารณะในวิถี New Normal ขนส่งจังหวัดพิจิตร แนะต่อใบขับขี่ออนไลน์ลดความแออัด เช่นเดียวกับนายสถานีรถไฟพิจิตร รณรงค์บอกผู้โดยสาร ไม่ประมาทกาดอย่าตก ธนารักษ์พื้นที่พิจิตรและสรรพสามิตพื้นที่พิจิตร ตั้งครัวปันอิ่ม ยกทีมแจกข้าวกล่องน้ำดื่ม บรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบโควิด สิบเก้า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตร นำสินค้าลดราคา ออกจำหน่ายช่วยประชาชนช่วงโควิด สิบเก้า แพลนลงพื้นที่กระจายสินค้าให้ทั่วถึงทุกอำเภอ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ คลินิกหมอครอบครัวเครือข่ายโรงพยาบาลพิจิตร หนึ่งกลไกสำคัญป้องกันโควิด สิบเก้า ช่วยลดปัญหาความแออัดของผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้ร้อยละยี่สิบ เตรียมขยายผลให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น ยี่สิบหก มิถุนายน ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร อ่านสารประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านยาเสพติดโลกยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรทุกท่าน องค์การสหประชาชนซึ่งการแก้ปัญหายาเสพติดจะประสบความสำเร็จได้ประชาชนในหมู่บ้านชุมชนถือเป็นกำลังสำคัญ จึงเน้นสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันคนหน้าใหม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ผู้ว่าพิจิตรมอบหลุมขนมครก สามสิบสี่ บ่อ กักเก็บน้ำตลอดลำคลองข้าวตอก แก้ปัญหาภัยแล้งให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตะพานหิน ศาลจังหวัดพิจิตรพร้อมศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตร คิกออฟ โครงการไกล่เกลี่ยจากบ้าน หนุนทางเลือกยุติข้อพิพาทมิติใหม่ เชิญชวนคู่ความที่มีอรรถคดีไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ ลดความเสี่ยงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอ เตรียมพร้อมต้อนรับคณะผู้ประเมินติดตามผลการดำเนินงาน To be Number One ระดับพื้นที่และการประกวดระดับประเทศ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ลงพื้นที่ตรวจสอบฉลากสินค้าและบริการ ให้คำแนะนำเจ้าของสถานประกอบธุรกิจขายรถยนต์ใช้แล้ว และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม